สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะอัลติเมทกันนะครับ เป็นเมดเล่รวมมาให้เลย ก็คือเป็นของ Toyota Yaris นะครับ โมเดลนี้ตั้งแต่ 2014 จนถึง 2022 สามารถใส่ตัวชุดหุ้มเบาะตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ เป็นแบบเบาะทรงเดียวกัน คันแรกเราหุ้มมาเป็นแบบทรงโซฟานะครับ ด้านในเสริมด้วยใยสังเคราะห์หนานุ่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยหนังจะเป็นหนัง PVC นะครับ ก็จะมีความทนทานสูงแล้วก็มีความนุ่มนะครับ รับประกันให้ 2 ปี ด้านในจะเป็นใยสังเคราะห์แบบทรงลูกบอล ด้านหลังก็จะมีเสริมให้นะครับทำให้คนนั่งหลังเนี่ยนั่งนุ่มสบายไปด้วยนะครับ ลดอาการปวดหลังได้ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย เบาะของ Yaris ก็จะมีลักษณะการพับอยู่ 2 แบบนะครับ มีทั้งเป็นแบบพับแบบ 60-40 เหมือนในรูปนะครับ แล้วก็เป็นพนักพิงเดี่ยวแบบ ชิ้นเดียวนะครับ อันนี้แบบโซฟานะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปได้เลย คันต่อไปจะเป็น รุ่น liner นะครับ รุ่นนี้จะเป็นงานหุ้มเรียบนะครับ เน้นโชว์ตะเข็บได้ คันนี้เนี่ยออเดอร์มาเป็นหนังดำด้ายแดง ซึ่งเป็น ที่ยอดนิยมของทางร้านเลย เพราะว่าจะดูสปอร์ตนะครับ ตะเข็บด้ายเนี่ยสวยงาม เหมือนกันนะครับ หนังก็จะเป็นหนัง PVC เป็นเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะครับ ลายหนังเนี่ยจะขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็ความนุ่มของผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนเดิม อันนี้ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นแบบที่บอกเลยก็คือเป็นแบบพนักพิงชิ้นเดียว ทางร้านเราตัดตรงรุ่นทุกคันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า รุ่นนี้เนี่ยเราจะใส่ได้ไหม เป็นงานออเดอร์ตัดนะครับ เป็นสินค้าไฮเกรดเลยตัด ตรงรุ่นทุกคัน ส่วนคันสุดท้ายเรามาดูกันในส่วนของแบบลายเรียบๆกันเลย ชื่อว่าแบบ basic แบบ basic นะครับ จะมีความต่างจากลาย liner เมื่อกี้นิดนึงนะครับจะเห็นว่าตรงด้านข้างเนี่ยตะเข็บเนี่ยจะเป็นตะเข็บเดี่ยว แล้วก็จะเป็นด้ายเส้นเล็ก เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเรียบๆนะครับ อันนี้ก็จะเรียบๆหรูเรียบๆนะครับ ไม่มีการซับซ้อนมากนะครับ สวยเหมือนกัน ทุกแบบของทางร้านเน้นประณีตนะครับทำออกมาสวยหมดเลย สำหรับข้างหลังเบาะหน้าก็จะมีกระเป๋าให้ทั้งเบาะคนขับและคนนั่งข้างนะครับ ขอบคุณครับ